ยินดีต้อนรับสู่ Saim Force ช่องที่คุณวางใจได้ในการรับรู้เรื่องราวเชิงลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารที่ล้ำสมัยที่สุด พลังทางอากาศสมัยใหม่และความลับเบื้องหลังเครื่องจักรที่ครองท้องฟ้า วันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่หัวใจของความภาคภูมิใจของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา นั่นคือ Lockheed Martin F ยี่สิบสอง Raptor เครื่องบินขับไล่ลำนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่อากาศยาน แต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การผสมผสานเทคโนโลยีล่องหน ความคล่องตัวที่เหนือชั้นและความเป็นเจ้าแห่งน่านฟ้าที่เปลี่ยนโฉมสงครามทางอากาศในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด F ยี่สิบสอง Raptor เกิดขึ้นจากยุคสงครามเย็นเมื่ออเมริกาคาดการณ์ว่าจะต้องเผชิญหน้ากับเครื่องบินขับไล่และระบบป้องกันภัยทางอากาศของโซเวียตที่ก้าวหน้า โปรแกรม Advanced Tactical Fighter ที่เปิดตัวในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ มีเป้าหมายเพื่อรับรองความได้เปรียบในน่านฟ้าอย่างเด็ดขาด Lockheed Martin ทำงานร่วมกับ Boeing และ General Dynamics และสามารถคว้าชัยชนะในการแข่งขันเพื่อพัฒนาเครื่องบินเจเนอเรชันใหม่ หลังจากหลายปีขององค์การพัฒนา F ยี่สิบสอง ได้ทำการบินครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และเข้าประจำการอย่างเป็นทางการในกองทัพอากาศสหรัฐในปี สองพันห้า ถือเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่แห่งการรบทางอากาศ สิ่งที่ทำให้ F ยี่สิบสอง น่าทึ่งคือการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างความล่องหน ความเร็วและความคล่องตัวไม่เหมือนกับเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ สี่ Raptor สามารถทำความเร็วเหนือเสียงแบบ Super Cruise ได้ โดยไม่ต้องใช้ Afterburner ที่กินเชื้อเพลิงมากสิ่งนี้ไม่เพียงช่วยประหยัดพลังงาน แต่ยังทำให้มันรักษาความล่องหนได้ขณะบินในระยะทางไกล ความสามารถในการสะท้อนสัญญาณเรดาร์ต่ำมากจนระบบศัตรูส่วนใหญ่ไม่สามารถตรวจจับได้จนกว่าจะสายเกินไป ซึ่งทำให้ Raptor ได้เปรียบเสมอในการโจมตีก่อน ความล่องหนคือหัวใจหลักขององค์การออกแบบ F ยี่สิบสอง ตัวเครื่องถูกออกแบบด้วยมุมคมเพื่อสะท้อนคลื่นเรดาร์ และเคลือบด้วยวัสดุดูดซับสัญญาณเรดาร์ แม้แต่หัวฉีดเครื่องยนต์ก็ถูกออกแบบให้แบนเพื่อลดการปล่อยความร้อน ทุกองค์ประกอบตั้งแต่ช่องเก็บอาวุธจนถึงการพ่นสี ล้วนถูกออกแบบมาเพื่อลดการตรวจจับ ในขณะที่ประเทศอื่นๆ เริ่มพัฒนาความสามารถด้านนี้แต่ F ยี่สิบสอง ก็ยังคงอยู่เหนือระดับเป็นแทบจะล่องหน บนสนามรบ ภายในห้องนักบิน F ยี่สิบสอง ถือเป็นความฝันของนักบินระบบ เอวิโอนิกจะรวมข้อมูลจากเซ็นเซอร์ทั้งหมดเข้าด้วยกันแล้วแสดงผลเป็นภาพยุทธวิธีที่ชัดเจน นักบินจึงมีสถานการณ์รับรู้ที่เหนือกว่ามาก ไม่ต้องวิเคราะห์ข้อมูลจากเรดาร์หอลายจุด แต่ระบบคอมพิวเตอร์ของเครื่องบินจะประมวลผลและคัดกรองมาให้ทันที หน้าจอดิจิทัลระบบสั่งงานด้วยเสียงและ Helmet Mount Display ทำให้ห้องนักบินของ Raptor เหมือนศูนย์บัญชาการแห่งอนาคตมากกว่าเครื่องบินรบธรรมดา สมรรถนะของมันก็ไม่แพ้กันขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ Pratt and Whitney F หนึ่งหนึ่งเก้า พี ดับเบิลยู หนึ่งศูนย์ศูนย์ จำนวน สอง เครื่อง F ยี่สิบสอง สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ราวแมท สองจุดสองห้า และรักษาความเร็วเหนือแมท หนึ่งจุดห้า ได้ในโหมด Super Cruise หัวฉีดที่ปรับทิศทางได้ Thrust Vectoring ช่วยให้เครื่องสามารถทำท่าทางการบินที่เหมือนจะฝืนกฎฟิสิกส์ได้ ตั้งแต่การหมุนตัวสุดขั้วการพุ่งขึ้นในแนวดิ่งไปจนถึงการเลี้ยวแคบอย่างแม่นยำ นักบินที่เคยขับต่างบอกว่ามันตอบสนองได้ราวกับเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย ระบบอาวุธของ Raptor ถูกซ่อนในช่องเก็บภายในเพื่อรักษาความล่องหน มันสามารถบรรทุกขีปนาวุธ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม และ เอ็ม เก้า Sidewinder สำหรับการรบอากาศสู่อากาศรวมถึงปืนกล เอ็ม หกสิบเอ็ด เอ สอง วุลกันขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตรสำหรับการต่อสู้ระยะไกล สำหรับการโจมตีภาคพื้นดินก็สามารถใช้ระเบิดนำวิถี เจ ดี เอ เอ็ม ช่องเก็บอาวุธภายในสามารถเปิดและปิดได้ในเสี้ยววินาที ยิงขีปนาวุธออกไปโดยไม่ทำให้เครื่องบินเสียความล่องหนนานเกินไป นอกเหนือจากอาวุธแล้ว Raptor ยังเป็นศูนย์กลางข่าวกรองที่ทรงพลัง สามารถรบกวนสัญญาณเรดาร์ของศัตรู ถ่ายทอดข้อมูลแบบเรียลไทม์ไปยังเครื่องบินพันธมิตรและศูนย์บัญชาการ ในสนามรบมันไม่ได้ต่อสู้อย่างโดดเดี่ยว แต่ยังทำหน้าที่เป็นตัวคูณกำลังรบ ช่วยเสริมประสิทธิภาพให้ทุกหน่วยรอบข้าง นี่คือเหตุผลที่ทำให้ เอฟ ยี่สิบสอง มีบทบาทมากว่าการรบแบบ dogfight ถึงแม้จะเป็นเครื่องบินที่ดีที่สุดในโลก แต่เรื่องราวของ เอฟ ยี่สิบสอง ก็เต็มไปด้วยข้อจำกัดเดิมที่กองทัพอากาศสหรัฐมีแผนจัดซื้อกว่า เจ็ดร้อย ลำ แต่ด้วยงบประมาณและลำดับความสำคัญที่เปลี่ยนไป จำนวนถูกลดลงเหลือเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ลำก่อนที่สายการผลิตจะปิดตัวลงในปี สองพันสิบสอง ราคาต่อเครื่องราว หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ แต่ถ้ารวมค่า อาร์ และ ดี จะสูงถึงราว สามร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ ทำให้ Raptor เป็นเครื่องบินที่หายากและมีค่ามากที่สุดในโลก อีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ เอฟ ยี่สิบสอง พิเศษ คือกฎหมายสหรัฐห้ามส่งออก แม้แต่พันธมิตรใกล้ชิดอย่างญี่ปุ่น อิสราเอล หรือออสเตรเลียก็ไม่สามารถซื้อได้วอชิงตันกังวลว่าหากขายออกไปความลับด้านเทคโนโลยีอาจรั่วไหลไปสู่มือที่ไม่ควรได้รับ ส่งผลให้ Raptor ยังคงเป็นอาวุธพิเศษที่สงวนไว้ให้กองทัพอากาศสหรัฐเท่านั้น ในสนามรบจริง เอฟ ยี่สิบสอง ก็แสดงศักยภาพออกมาอย่างเต็มที่ แม้ถูกออกแบบมาเพื่อครองน่านฟ้า แต่ก็ทำภารกิจโจมตีภาคพื้นดินรวบรวมข่าวกรองและคุ้มกันได้ดีเช่นกันในปี สองพันสิบสี่ มันได้เปิดตัวในสนามรบจริงครั้งแรก ระหว่างปฏิบัติการโจมตีกลุ่ม ไอ เอส ไอ เอส ในซีเรียโดยสามารถโจมตีเป้าหมายด้วยความแม่นยำสูง พร้อมทั้งรักษาความเหนือกว่าในน่านฟ้า การปรากฏตัวเพียงอย่างเดียวก็มักจะทำให้ศัตรูไม่กล้าเข้ามาใกล้ หลายคนชอบเปรียบเทียบ เอฟ ยี่สิบสอง กับ เอฟ สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ ซึ่งก็เป็นเครื่องบินเจเนอเรชันที่ ห้า เช่นกันทั้งสองมีเทคโนโลยีล่องหนและเอวิโอนิกขั้นสูงแต่ภารกิจต่างกัน เอฟ ยี่สิบสอง ถูกสร้างมาเพื่อครองน่านฟ้าโดยเฉพาะ เหมาะกับการรบ dogfight และการสกัดกั้นความเร็วสูงส่วน เอฟ สามสิบห้า เป็นเครื่องบินอเนกประสงค์ครอบคลุมภารกิจโจมตีลาดตระเวนและสงครามอิเล็กทรอนิกส์ทั้งสองเสริมกันแต่หากพูดถึงการรบอากาศสู่อากาศ เอฟ ยี่สิบสอง ยังคงเป็นเบอร์หนึ่ง ในอนาคตสหรัฐกำลังพัฒนาโครงการ Next Generation Air Dominance เพื่อแทนที่ Raptor สักวันหนึ่งแต่จนถึงตอนนี้ เอฟ ยี่สิบสอง ก็ยังเป็นรากฐานสำคัญของพลังทางอากาศ รัสเซียได้พัฒนา เอส ยู ห้าสิบเจ็ด และจีนได้สร้าง เจ ยี่สิบ แต่ผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่เชื่อว่ายังไม่สามารถเทียบชั้นกับ Raptor ได้ทั้งในด้านความล่องหนความคล่องตัวและระบบ Avionics เอฟ ยี่สิบสอง จึงยังคงเป็นมาตรฐานที่ทุกประเทศใช้เป็นตัววัด เรื่องราวของ F-22 Raptor คือเรื่องราวของความทะเยอทะยาน นวัตกรรมและการครองความเหนือกว่าทางเทคโนโลยี แม้จะถูกสร้างเพียงไม่กี่ลำแต่ผลกระทบต่อสงครามสมัยใหม่ก็ยิ่งใหญ่มหาศาล มันเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นเลิศด้านอากาศยาน นักบินที่ได้ขับบรรยายว่ามันตอบสนองได้ราวกับมีชีวิต และสำหรับศัตรูการเผชิญหน้ากับ Raptor คือการเปลี่ยนดุลแห่งสมรภูมิทันที มันไม่ใช่เพียงเครื่องบินขับไล่ แต่เป็นตำนานแห่งท้องฟ้าและมรดกของมันจะคงอยู่แม้วันหนึ่งจะปลดประจำการก็ตาม ขอบคุณที่ติดตามการเจาะลึก Lockheed Martin F ยี่สิบสอง Raptor และหากคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดติดตาม Saim Force เพื่อรับชมเรื่องราวเชิงลึกเกี่ยวกับเครื่องจักรที่กำหนดอนาคตขององค์การรบทางอากาศ